สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แนนอมิตดาโด่งดังหลังมีแฟนในวงการ 17 คน สร้างเรื่องช็อกวงการโดยเป็นกรณีของนักแสดงสาวสวยในสมัยนั้นแนนอมิตดาออกมายอมรับว่าท้องแต่ไม่ขอระบุว่าใครเป็นพ่อของบุตรในท้องจนทำให้หลายคนสงสัยเป็นไก่ตาแตกหลังจากนั้นแนนก็ออกหนังสือพูดถึงหนุ่มในวงการที่เธอเคยคบถึง 17 รายจนจำหน่ายดีเป็นเทน้ำเทท่าหนังสือเล่มนี้ทำเอาหนุ่มๆในวงการมีชื่อเข้าชิงกันเพียบไม่เว้นแม้กระทั่งเคนธีรเดชและในเวลาต่อมาเธอก็อุ้มบุตรออกมาโชว์ตัวว่าเป็นบุตรของเธอก่อนจะโดนสกัดดาวรุ่งด้วยการถูกเผยว่าน้องที่อุ้มไม่ใช่บุตรของเธอและเธอไม่เคยท้องเมื่อจนมุมเธอก็ร้องไห้ยอมรับว่าเอาออกไปตั้งแต่4 เดือนแรกแต่ไม่กล้าบอกใครเพราะกลัวหนังสือจำหน่ายไม่ได้เริ่มกันที่ผู้ชายคนแรกคนนี้แนนเขียนระบุไว้ว่าเป็นนักร้องหนุ่มตีหน้าตาดีปัจจุบันถึงแม้ไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงแล้วแต่ก็ยังส่งน้องชายสุดหล่อมาเฉิดฉายอยู่ในจอทีวีหนุ่มคนที่2เป็นนักร้องอินดี้หัวสีทองต่อจากคนนี้เป็นพระเอก5ดาวมีชื่อเสียงโด่งดังรายที่4เป็นนักร้องหนุ่มมาดเซอร์เสียงแหบคบกันได้ไม่นานก็เลิกราดีเจเสียงใสก็เข้ามาแทนขณะที่รายที่7เป็นพระเอกผิวสีเข้มตัวไม่สูงมากเริ่มเบื่อแต่ไม่เข็ดรายที่8ของสาวแนนเป็นมือกีตาร์วงร็อกชื่อดังมากหนุ่มรายที่9เป็นนักร้องค่ายดังย่านรถติดถัดมาเป็นพระรองผิวเข้มรายที่11เป็นพระเอกหนังที่เกือบได้เป็นพระเอกละครรายที่12เป็นนักแสดงหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งมาดเซอร์และไม่นานนักสาวแนนก็ไปพบรักกับพระเอกเซอร์รายที่14เป็นนักร้องหน้าละอ่อนหนุ่มภาคเหนือหนุ่มคนที่15เป็นนักร้องแรปโยชื่อดังแต่ทำเพลงอยู่ค่ายไม่ใหญ่ถัดมาเป็นดีเจหนุ่มชื่อน่ารักมากที่มี character เป็นของตัวเองจากนั้นจึงเป็นคิวของหนุ่มฮิปฮอปผม skinhead รูปหล่อหุ่นสูงชะลูด ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ